สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำตัวไข่ดองซีอิ๊วนะครับ
ก็มันดี
เราจะใช้ตัวเป็นไข่ไก่สี่ใบนะครับ นี่นะครับ เราแยกมาแล้ว
เลย
แล้วก็ซอสดองสำเร็จรูปนะครับของ Pure Food นะครับ
ใคร
เดี๋ยวเราจะเริ่มดองกันเลยนะครับ
ยิ่งถ้าเป็นเรื่องอาหาร ต้องยกให้เธอหนึ่งเดียว
เราจะเทให้ท่วมไข่นะครับ
อาหารไทย
และตามด้วยตัวพริกนะครับ เป็นพริกแดงจินดาซอยนะครับ นี่โรยตามชอบนะครับ
อ้อมไก่ก็อร่อยอ้อมปลาอ้อมหมูอ้อมเห็ด
แล้วก็เป็นกระเทียมจีนนะครับ เป็นกระเทียมจีนหั่นกลีบนะครับ เป็นหั่นบางๆนะครับ นี่ใส่ได้ตามชอบเลยครับ
แกงข้นแกงเผ็ดอ้อมเนื้อก็อร่อยแกงแกงแกง
กดกระเทียมให้จมนะครับ พอเสร็จแล้วเราจะทำการปิดฝานะครับ เราจะดองทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ
หมูทอดข้าวมันไก่ก็อร่อยข้าวหน้าเป็ดข้าวขาหมูของโปรด
นี่ครับกล่องซูเปอร์ล็อกครับ
ข้าวมันไก่ทอด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ดองไข่ได้ครบ สิบแปด ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยครับ
ไข่เจียวอร่อย
เนี่ยครับ ไข่ดองของเรา เดี๋ยวจะลองเราจะลองมาชิมกันเลยนะครับ
ข้าวขาหมูของโปรด ข้าวคลุกกะปิข้าวมันไก่ทอด
เนี่ยครับ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ดีข้าวผัดกะเพราไข่เจียวอร่อยก็อยากบอกเลยว่าก็มันดีดีดีไปหมด
อืม ไข่เยิ้มๆเลยนะครับ อืม
อาหารไทยอร่อย
เรากินโดยไม่ต้องใช้ซอสได้เลยนะครับ
เชฟดีมทำเมนูอะไร
นี่ครับ อืม อร่อยครับ